นี่เงินบัญชีน้องน้องมีอยู่ 6,000 กว่าบาท
มี6,000ครับ
โอนหมดเลย
หมดเลยครับ
เฮ้ย
แล้วเขาพูดยังไงถึงหนูถึงโอนไปครับ
ก็ก่อน
ไอ้อย่างนี้ม้าป่ะเนี่ยม้าใช่ไหม
ม้าครับพี่
ม้านะเอ่ยชื่อม้าได้ไหม
ม้าครับ ได้ครับ
ประสิทธิ์นินสิริ ประสิทธิ์นินสิรินะครับ เรามีไหม
ตอนนี้เขาแจ้งความดำเนินคดีหมดแล้วครับ
เปิดนามสกุลเป็นม้าเปิดให้ตำรวจก็ได้เห็นเลย มันเป็นม้าเปิดนามสกุลมาเลย ให้เขาได้เห็นเลยว่ามันเป็นบัญชีม้า ใช่ไหมแก้ว
ใช่ครับ
628
อันนี้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน
เพราะว่า
ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ดูอยู่แล้วคุณกำลังถูกหลอกว่าให้โอนเงินเข้าไป อย่าโอนชื่อประสิทธิ์นินสิริ
นินสิริ
เปิดให้เปิดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนด้วยนะครับฝากเอาเบอร์ออกนะ
ให้สแกนใช่ไหมคะ
ให้สแกน
เขาพูดยังไงหนูถึงโอนไปครับ
ก็ตอนแรกเขาให้ผมอ่านเอกสารที่ผมบอกไปอายัด
มันเป็นหมายเหรอครับ
ใช่ครับว่าจะอายัดกรุงไทยของผมแล้ว พอเขาอายัดผมก็เกิดความเชื่อครับเขาก็บอกว่านี่นะ ขั้นแรกต้องตรวจสอบตอนแรกเขายังไม่ได้บอกว่าต้องการตรวจสอบของแม่เขาก็บอกว่านี่นะต้องมีการตรวจสอบบัญชีของน้องน้องมีธนาคารอะไรบ้าง ผมบอกมีกรุงศรีกรุงไทยพอเขาแบบว่าแกล้งอายัด บัญชีกรุงไทยผมเสร็จเขาก็บอกว่า นี่นะต้องมีการเอาเงินของธนาคารกรุงศรี
กรุงศรี
ไปโอนย้ายกับบัญชีของเหมือนราชการของเขา
อืม
เพื่อตรวจสอบ
ครับ
แล้วเขาจะทำการอายัดบัญชีของผม
อืม
ผมก็เลย ด้วยความที่แบบอยากให้เขาตรวจสอบผมก็ คิดว่า มันเป็น
เราบริสุทธิ์ใจ
ใช่ครับผมก็เลยให้โอนให้เขาไปครับ
อืม ก็คือเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ
6,000 กว่าบาท
ใช่ครับ
ทั้งเนื้อทั้งตัวตอนนั้นมีแค่ 6,000 กว่าบาทมันก็เอา
ครับ
หลังจากนั้นมันเริ่มหว่านล้อมมาอีกทำให้เราต้องไปเอาทองไปเอาเงินอื่นๆมานอกเหนือจากทองมีเงินอื่นอีกไหมลูก
มีครับ
มีอะไรลูก
มีเป็นเงินในบัญชีของแม่ครับ
ไปเอาเงินในบัญชีของแม่โอนให้มันอีก
ใช่ครับ
เท่าไหร่ลูก
ประมาณ
200,000
200,000ครับ
อันนี้คือที่ไม่รู้
มันเอาทองหรือเอาเงินก่อนเอาเงินของทองหรือเอาทองหรือเอาเงินของแม่ก่อน
เอาทองก่อน เอาทองก่อนครับ
เอาทองก่อน หลังจากโอนไป 6,000 กว่าบาทมันเอาทอง
ใช่ครับ
มันวางอุบายยังไงถึงไปเอาทองไปให้มัน
เขาก็ส่งเอกสารอันที่3เป็นเอกสารเกี่ยวกับค่าสินไหมทดแทนประมาณว่า
อืม
ผมนั้นจะต้องให้การความร่วมมือและก็ให้มีการทุบ ตู้เซฟ เพื่อในการเช็คครับเพราะ
ตู้เซฟอะไรวะ
ตู้เซฟทองครับ
ที่บ้านเราอะเหรอ
ใช่ครับ
มันบอกให้เราไปทุบตู้เซฟซะ
ใช่ครับ
แล้วเขารู้ได้ไงอะครับ
ก็ตอนแรกที่เขาถามถึงผมว่าผมมีบัญชีอะไรไหมผู้ปกครองแม่คือใคร
อ่า
เขาก็ถามว่ามีอะไรเกี่ยวกับ เป็นชื่อของผมไหมผมก็บอกว่ามีแค่มอไซค์คันเดียวแต่แม่ขายไปแล้วแล้วผมก็บอกว่า แล้วเขาก็ถามว่าแล้วผู้ปกครองล่ะผู้ปกครองเป็นผู้ปกครองน้องมิกนะต้องมีการตรวจสอบเพราะว่ามีความเกี่ยวข้องกับน้องมิก แล้วเขาก็ถามว่ามีอะไรเป็นชื่อแม่ไหมตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจว่าชื่อแม่นี่
เออ
คืออะไรผมก็ตอบไปว่าอ๋อมีแค่รถกลับบ้านแล้วก็คอนโดครับ
เออ
แล้วเขาก็ถามว่าแล้วเงินในบัญชีล่ะบัญชีแม่มีกี่บัญชีใช้บัญชีอะไรบ้างมีเงินเท่าไหร่ แล้วก็มีอะไรที่เป็นทรัพย์สินอย่างอื่นไหมสร้อยทอง
เออ
สร้อยทองพระอะไรต่างๆผมก็บอกว่ามีครับ
บอกว่ามี แล้วอยู่ไหนสร้อยทองอยู่ไหนมันถามใช่ไหม แล้วตอบมันว่าอยู่ที่
ถามครับ บอกว่าอยู่ตู้เซฟครับ
มันเลยบอกไปทลายตู้เซฟซะ
ใช่ครับ
เออ
เฮ้ย มันบอกน้องให้ไปทุบตู้เซฟอย่างเงี้ยเหรอ
ถามมีรหัสก่อนนะ
มันถามมีรหัสไหม
ถามว่ามีรหัสไหมมีครับ
เราตอบว่า
มันเป็นตู้เทป สองอันอันนอกและก็อันในครับอันนอกจะเป็นดิจิตอลผมรู้รหัส แล้วก็ข้างในจะเป็นตู้เซฟ ที่
หมุนหมุนเหรอ
หมุนหมุนครับ
ไม่เราไม่รู้
ซึ่งไม่รู้ครับ
มันบอกให้ทุบเลย
ใช่ครับ
โอ้
โอ้โห
แล้วเขาก็เอกสารอันที่สามเขาก็มีการแบบว่าอ้างว่าผมแบบต้องทุบแล้วก็จะมีการคืนทรัพย์สินภายหลังเหมือนแบบว่าจะให้ผมทำณตอนนั้นเลยครับ
โอ้โหมันสร้างเรื่องขึ้นมาแบบ แล้วบอกให้เราทุบตู้เซฟ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยแม่จะเดือดร้อน
เดือดร้อนครับ
เดือดร้อนเพราะว่าเหมือนกับเอาทองที่ไม่ถูกต้องไปเก็บไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเขาต้องการตรวจสอบคือตอนแรกเขาบอกว่าถ้าผมไม่ทำผมจะถูกดำเนินคดีแล้วแม่มีสิทธิ์เอี่ยว ในการยึดทรัพย์ต่างๆเพราะว่าเป็นผู้ปกครองครับ
เป็นห่วงแม่
เป็นห่วงแม่ครับ
ช่างมันไอ้ตู้เซฟเนี่ยทุบแม่งซะเลย ใช่ไหม
ก็ตอนแรกผมนึกว่ามันตอนแรกเขาไม่ได้บอกว่าจะให้ผมไปส่งด้วยซ้ำครับเขาบอกว่าให้ผมถ่ายส่งแล้วอยู่ดีๆเขาก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มวิธีการไปเรื่อยๆครับ
โอ้สงสารเลยอ่ะ
และในระหว่างนั้นนี่คือวิดีโอคอลกันไปเรื่อยๆเหรอครับ
ตลอดเวลาครับเขาไม่ให้สายหลุดเลยครับเขาบอกว่าถ้าสายหลุดแม้แต่5 วิหรือ1 นาทีคุณ
คุณโดน
มีสิทธิ์จับกุมยึดทรัพย์ทันทีครับ
มันอย่างนี้เลยอ่ะ แล้วเด็กมันกลัวเด็กมันไม่รู้
กูตกใจอะพี่เพราะเอกสารราชการมันตาคุ้นตาครุฑเราก็ไม่เคยเห็นใช่ไหมครับว่าไหนจริงไหนปลอม
เฮ้ย อ้าวโอเค